วันนี้วันที่ 15วันที่15ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้
ใช่ค่ะ
ล่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้
ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะก็แทบจะทั่วทุกภาคของประเทศเหมือนเดิมนะคะเหนืออีสานกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้วันนี้โอกาสเกิดฝนกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย 60% ของพื้นที่นะคะเช่นเดียวกับทางภาคเหนือที่จะหนักหน่อยวันนี้จะเป็นอีสานกับภาคตะวันออก 70% ของพื้นที่ค่ะ
ตอนออกก็ระยองอ่ะ ท่านผู้ชม โอ้โห ขณะที่วันนี้วันที่ 15กองอำนวยการน้ำแห่งชาติท่านได้เตือนล่วงหน้า
ค่ะ
17 ถึง 20 กันยายนน้องไบรท์
พื้นที่เสี่ยงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำกันนะคะ
ไล่กันไม่หมดอ่ะ
ให้ติดตามสภาพอากาศในช่วง 17-20 กันยาค่ะ
โอ้โห นี่ แจ้งท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าภาคเหนือนี่ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 จังหวัด
ค่ะ
อีสานนี่ยิ่งมากขึ้น แล้วก็ยังมีภาคกลางกาญจนบุรีราชบุรี
ตะวันตกก็ประจวบเพชรบุรีนะคะ
ตะวันออกก็จะมีทางจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดตราดแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือคำเตือน อีก2 วัน ไม่ให้พักกันเลยใช่ไหมเนี่ย ท่านผู้ชมฮะ17 ถึง 20 ใช่ไหม
ค่ะ